มันบดทอดกรอบ by ครัวบ้านๆอย่ามาแต่ง นำมันฝรั่งต้มสุกปอกเปลือกและหั่นเป็นท่อน จากนั้นบดให้เนื้อเนียนละเอียด ใส่แป้งทอดกรอบ แป้งข้าวโพด ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น พริกไทยป่น และใส่ไข่ไก่ คลุกเคล้าให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียว นำใส่ถุงบีบเป็นชิ้น แล้วทอดในน้ำมันร้อนจนเหลืองทองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นโรยผงปรุงรส วิงแซบตราฟ้าไทย เพิ่มความอร่อยพร้อมเสิร์ฟ เชิญซิแตก